สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นด้วยกัน สามารถกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามช่อง IamSank เพื่อติดตามข่าวสารการ live stream สามารถมาเล่นด้วยกันใน live stream ได้ตลอดเวลา ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันได้ใน Frontline MP5 Gameplays
No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
เจอครับเจอเจอเจอสายตาผมมันเห็น แล้วผมได้กลิ่นความกลัว เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมและสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าFrontline นั่นเองนะครับจะไปเรียกว่า Deadline ก็ไม่ถูกนะแม่งชื่อคล้ายๆกันนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับเกม Frontline เนี่ยก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนกับเกม FPS เกมแนวยิงๆทั่วๆไปนั่นเองนะครับแต่ว่าจะพูดว่าทั่วไปเลยเนี่ยก็ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าระบบ gunplay gameplay แล้วก็ TTK อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับถูกลอกแบบมาจากเกมตระกูลพวก Call of Duty อะไรแบบนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้Call of Duty Modern Warfare ในปี 2019 หรือว่าปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็กราฟิกของเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ยเราเคยเล่นมาแล้วก่อนที่มันจะอัปเดตใหญ่นะครับแล้วก็เปิดให้เล่นแบบนี้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังตัวละครเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยเหมือนกับ Roblox ทั่วๆไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้อัปเกรดพวกโมเดลตัวละครโมเดลปืน แสงเงาอะไรต่างๆเนี่ยเขาปรับให้มันแบบดูsurreal มากขึ้นนะครับดูสมจริงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรวมถึงปืนกระบอกต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นการสุ่มปืนเอา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามาเป็นร้านค้าเลยนะครับมาเป็น loadout แล้วเราก็สามารถซื้อได้อะไรต่างๆ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวเกมคร่าวๆแล้วก็ไปชมเกมคร่าวๆผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ยว่ามีเกมนี้อยู่นะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับกดไปที่ loadout ได้เลย loadout ก็จะมีปืนประมาณนี้เลยนะครับเริ่มต้นมาก็จะมีMP5 ให้นะครับผมแล้วก็ปลดล็อกเป็น M4 นะครับแล้วก็ปืนต่อๆไปเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกนั่นเอง ซึ่งก็จะมีประมาณว่า EBR นะครับผมเป็นAWM นะครับ s w a l แล้วก็อันนี้ <laughs> อันนี้ปืนอะไรวะ The Fix อ่ะเขียนว่า The Fix เนี่ยใครรู้บอกทีนะครับ และสำหรับกระบอกสุดท้ายนะครับก็คือ Chris Vector นั่นเองนะครับผมแต่สำหรับชื่อในเกมนะครับก็เป็น Night Wing แทนนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากจะมีปืนหลักแล้วก็ยังมีปืนรองด้วยนะครับไปดูที่ Secondary นะครับผมก็จะมีGlock 19 มาให้นะครับผมแล้วก็เป็นลูกซองนะครับ M500 แล้วก็ PP 2000 นั่นเองนะครับปืนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใน BRM5 ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องกากมาก แต่ว่าในเกมนี้ไม่รู้นะครับ melee ก็มีอยู่แค่อันเดียว gadget เสริมก็ มีแค่อันเดียวนะครับเป็นระเบิดมือแล้วก็ skill เราสามารถมาเลือกใส่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าใส่เป็นเซตนี้แล้วกันนะครับผมไม่เรื่องเยอะนะครับเอากันแบบนี้แล้วก็เล่นได้ก็พอแล้วซึ่งสำหรับปืนในวันนี้ที่เราจะมาเล่นนะครับก็จะเป็น MP5 นะครับแล้วก็ใส่แม็กซีไปด้วยนะครับผมเป็น magazine ที่เยอะที่สุดและสำหรับ MP5 นะครับก็คือใส่ได้ทั้งหมด60 นัดนั่นเองนะครับเดี๋ยว gameplay จะเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันได้เลย let's go ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือว่าใครที่มาใหม่ก็ฝากกด subscribe ให้ผมหน่อยนิดนึงนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดด้วยนะครับเพราะว่าช่องเราจะได้ไปมีโอกาสไปโผล่ใน feed ของคนอื่นที่ยังไม่รู้จักได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เรียกคนมาดูได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมจะได้ถือว่าเป็นการช่วยกันเติบโตนะครับในช่องนี้นั่นเองนะครับผมไปเริ่มเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงละไปเริ่มเกมเข้ามาบอกได้เลยว่ากราฟิกสวยมากนะครับผมอันนี้ผมปรับสุดหรือยังวะเนี่ยแต่เสียงเกมดังมากแป๊บนึงขอลดเสียง <laughs> ขอลดเสียงก่อนเสียงเกมโคตรดังเลยเอาสักประมาณ ยิงอะไรเพื่อนพวกเดียวกันสำหรับกราฟิกนะครับผมก็ปรับสุดเลยนะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้ส่วนโมเดลตัวละครเนี่ยก็จะเป็นแบบเพื่อนๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นตัวสี่เหลี่ยมเองนะมาถึงเราก็ยิงเลยละกันมัวโหลดกระสุนอยู่ละเพื่อนฮะโหลดกระสุนอยู่ไหน อันนี้มัน <laughs> tag จุดเดิมโอเคเดี๋ยวรอเขาน่าจะอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมโอเคเพื่อนเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วนี่ อัดเข้าไปเมื่อไหร่จะตายนี่ไงเอ้ยกันเพลงก็จะประมาณนี้ครับนี่ไงเก็บ2โอ้ยเก็บ3ไม่ได้ <laughs> เก็บ3ไม่ได้อะเกือบแล้วเมื่อกี้โอ้ถ้าได้นะคือหล่อเลยจังหวะเนี้ยโอ๊ตแต่ว่าเมื่อกี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ๋อมันมาข้างๆเหรอ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาข้างๆนะเมื่อกี้ที่ปาระเบิดหรือว่ามันเป็นเพื่อนเราไม่รู้กด shift 2ครั้งเป็นการ sprint ได้นะครับ โอเคกด shift ครั้งเดียวจะเป็นการวิ่งเฉยๆแต่กดอันนี้กด2ครั้งเนี่ยจะกลายเป็น sprint อารมณ์คล้ายๆกับ Call of Duty เลยก็คือลอกแบบกันมาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตาม mark ดีกว่า นี่ไงโอเคตาย ข้อดีของการมีแม็กใหญ่ข้อดีของการมีแม็กใหญ่บอกได้เลยว่ากาดรัวๆแบบนี้กาด รัวๆแบบนี้แบบนี้เลยแบบนี้เลย reload ครับตรงนี้เงียบสงัดไม่มีอะไรเราก็ reload ไป ไหนเพื่อนมีไหม ข้างๆผมว่ามี เพื่อนมาจากทางนี้ แสดงว่าอยู่ด้านหลังโกดังนี้ ชัวร์ๆนี่ไงเก็บหนึ่ง เก็บสองโอ้เพื่อนเก็บอีกอันนึง ผมไม่ได้เก็บอันเนี้ย บ้าเลย ข้างหน้าครับ เฮ้ยตรงนู้น เฮ้ย หลบก่อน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  เดี๋ยวมาดูตอนท้ายครับว่าเราจะได้กี่คิว เก็บไปไม่มองข้างอ่ะเราเอา <laughs> เราก็ไม่มองเหมือนกัน เราก็ไม่มองเหมือนกันเขาก็ไม่มองเราก็ไม่มองต่างคนต่างไม่มองเหรอไม่มองเหรอ ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเกือบว่ะ เกือบไปขอฮิวแป๊บ นี่ไงไม่ต้องมาฮิวอะไรให้เสียเวลาบอกเลยใส่ยับยับ เพิ่งเกิดมาเหรอเพิ่งเกิดก็ใส่เลยเพิ่งเกิดก็ใส่เลยเด็กครับรออะไรโอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้ครับเพื่อเราเกิดอีกฝั่งหนึ่งแล้วแสดงว่าศัตรูเกิดอีกฝั่งหนึ่งเราไม่เน้นมาสู้รบครับเราเน้นมาล่ารอบนี้เราออกล่าเฮ้ยกระโดด <laughs> กระโดดข้ามไม่ได้เหรอเอาอ๋อ map ตัน map ตันเราเน้นออกล่าครับเราไม่ tactical อะไรทั้งนั้น นี่ไง เฮ้ยเดินติดเมื่อกี้เขาเดินติดครับ นี่ไง hip fire ไป เราก็ hip fire ไปกระสุนเหลือ13ครับกด reload ฟึบมา ไปไหนแล้ว ทางนี้ครับ นี่ไงเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย โดนเต็มหน้าเลยให้ตายเออวันนี้เล่นปืนเดียวก่อนละกันครับเป็น MP5 แล้วก็ปืนหลังๆค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ โอเคแต่ผมคิดว่า MP5 ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะติดแค่ holograph แล้วก็ติด C-Max เท่ากับ OP เจอครับเจอสายตาผมมันเห็น สายตาผมมันเห็นแล้วผมได้กลิ่นความกลัว นี่ไง assist ไป assist ไปกระสุนเหลือ46ครับมีไหมไม่มีโหลดเลย โอเคโอเคโอเคเกือบแล้ว ดูแท็บได้ไหม kill ไป14แฮะแต่ว่ามีคน kill 13ครับไม่ได้เราต้องเป็นที่1ผมต้องเป็นที่1เท่านั้น ที่1ที่1 reload ครับ ไม่รู้เขาเกิดตรงนี้หรือเปล่า น่าจะไปเกิดฝั่งนู้นแล้วไปเลย let's go โอเคเก็บไป ตาไวดีมีชัยไปกว่าครึ่งโอเคสไลด์ ผมจะยิงใครดี เฟี้ยงระเบิดแทนแล้วกันระเบิดไป <coughs> ไม่รู้จะยิงใครเลยมากันขนาดนี้โอเคตายครับคิวที่4ของชีวิตนี้ ไปเกิดฝั่งนู้นกันหมดแล้ว Last shot แล้วก็ไปต่อครับกระสุนไม่ต้องโหลดอะตอนนี้ ล่าอย่างเดียว ออกล่าโอ้โหกระโดดเลย <laughs> กระโดดเลยเหรอโอ้การกระโดดนี่ทำให้เรายิงยากขึ้นมากๆเลยเนี่ย ใช่ไหมคือเรา track เป้าตามไม่ทันอะดิ ผม track ไม่ทันอะดิโอเคไปครับ ถูถ่ายสไลด์นอน กระสุนเหลือ54โอ้โหตรงนี้ก็เฮ้ย มันจะนำผมไหมเนี่ยอย่าพึ่งนะเว้ยขอที่หนึ่งได้ไหมเกมเนี่ยขอหล่อๆเลย ขอหล่อๆเลย reload โอเค เหลือ20นัด reload น่าจะไปเกิดฝั่งนู้นหมดแล้ว โอเค กูด ไปไหนแล้วอะ ไหนหมดแล้วอะ ฝั่งนู้นครับไม่เพื่อนเราเก็บหมดเลยตอนนี้เรายังที่หนึ่งอยู่นะครับทุกคนตอนนี้เรายังที่หนึ่งอยู่ไม่ได้ ผมว่าเขาน่าจะมาทางนี้เขาน่าจะเกิดตรงนี้ นี่ไง กระโดด reload เร็ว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  จำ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  นี่ไงยิงหัวครับ H shot H เอ้ย โอ้โหติดเลเซอร์เขียวมาเลย นี่ไงเลเซอร์เขียวแล้วไงเขาสไลด์ไปสไลด์มาเพื่อ มาฝั่งนี้ครับ ยิงข้างไงยิงข้าง มีไหม หลบก่อน reload ไปต่อเร็ว เวลามีไม่คอยท่า เวลาไม่คอยท่าทางไหนผมว่าข้างหน้า เนี่ย หนึ่งศพ ขอศพที่สอง เฮ้ยโอ้โหสไลด์ยิง เก่งแค่ไหนก็แพ้สไลด์ยิงโถ่เอ้ย สเปซเลยครับไปไปไป เขายิงกันตรงไหนแต่ผมไปรอดักรออยู่ในโกดังดีกว่าผมคิดว่าเขาน่าจะเกิดในโกดังหลังจากตายหมดแล้ว โอเคเขาไปเกิดตรงนู้น เยี่ยม ทางไหนแล้วเอ่ยไปทางไหนแล้วเอ่ย นี่อะสไลด์ยิงสไลด์ยิง โคตรอย่างเท่โคตรอย่างเท่ ไปไหนดีทางนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเร็วจังอะ เร็วเกินไปไหมเร็วเกินไปไหมฮัลโหล ทางนี้ครับมีอีก reload เสร็จ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียว นี่สไลด์ยิงสไลด์ยิงเออเรียบร้อยโอ้ตายบ้างเราก็ตายเป็นเหมือนกัน <coughs> โอ้ย ไอช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยครับทุกคน ผม สุขภาพย่ำแย่แล้วตอนนี้ โอ้โหยิงแบบนี้ยากว่ะ Victory ไปครับผมสกอร์ทีมอยู่ที่85นะ แล้วก็ ทีมนู้นเขา50แล้วเราไม่รู้ด้วยนะว่าเรา kill ไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเยอะอยู่ครับใครคิดว่าใครนับมาว่าผมยิงไปเท่าไหร่กี่ตัวอ๋อนี่ไงเขาบอกด้วยเรา kill ไป30ครับสกอร์อยู่ที่ 3,389 ซึ่งมากที่สุดในเกมแล้วเป็นไงบอกเลยผมมาทีนี่ทีมเท่ากับชนะไปแล้วนะครับก็ <coughs> คือถ้าว่ากันง่ายๆนะคือถ้าผมลงสนามเนี่ยทีมผมก็ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ ลงเรือชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งขาน่ะต้องขนาดนั้นเลยนั่นเองนะครับเอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม Dead ละ Frontline เอาละครับและนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปของเราในวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับRoblox ใน map ที่มีชื่อว่า Frontline นั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าการ play ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับแล้วก็กราฟิกสวยด้วยนะครับเรียกได้ว่าสมจริงกันสุดๆนะครับที่สำคัญเลยก็คือยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากนักนะครับนอกจาก TTK แล้วก็ Confirm Kill หรือว่า cap จุดอะไรแบบนี้นะครับปืนใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยมีอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเกมนี้เลยนั่นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะพัฒนาต่อเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากเลยเพราะว่าอนาคตเส้นทางของเกมนี้เนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับยังพัฒนาได้อีกยาวไกลด้วยนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากติดตามต่อเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย let's go.